คือว่าเราไม่รู้ว่าใครเนี่ยมีเชื้อไวรัสอะไรบ้าง HPV เนี่ยยังไม่มีการรักษาโดยการกินยา แต่ถ้าเกิด 9 ชนิดเนี่ยก็คือว่าป้องกันมะเร็งได้ 90% โอ้เยอะนะเยอะนะเยอะนะ
แล้วฝ้ายควรฉีดอันไหนอะ
ก่อนไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งติดตามเรานะครับรวมถึงกด See First ใน Facebook นะครับรวมถึงแชร์ข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับเป็นเรื่องของความรู้การดูแลสุขภาพให้กับคนที่คนรัก ได้ทราบกันด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่วงถามตอบกับหมอเจดนะครับวันนี้ได้รับ คำถามมาจากน้องฝ้ายอีกแล้วนะครับมนุษย์เจ้าปัญหาสำหรับผม
สงสัย
<laughs> เป็นไงบ้างวันนี้ถามอะไรผมบ้าง
ฝ้ายไปหาหมอมาแล้วระหว่างรอหมออ่ะฝ้ายเห็นโปสเตอร์
อือหือ
เกี่ยวกับรณรงค์ฉีดวัคซีนมะเร็งปากมดลูก
วัคซีนมะเร็งปากมดลูกโอเค
ใช่ คือ ฝ้ายควรฉีดไหม
อ่าฮะก็จริงๆตอนนี้ต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าวัคซีนเราได้ยินกันเยอะแหละช่วงที่ผ่านมาเนาะเรื่องโควิดแต่ว่าจริงๆแล้ววัคซีนมะเร็งปากมดลูกเนี่ยจริงๆเรารณรงค์กันมานานแล้วนะเพราะว่าในเรื่องของการฉีดเพราะว่าจะพูดเรื่องนึงก่อนก็คือว่าพูดเรื่องมะเร็งปากมดลูกก่อนให้เข้าใจก่อนวัคซีนมะเร็งปากมดลูกเนี่ยปกติเนี่ยมันมีหลายสาเหตุที่เกิด ทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูกแต่ปัจจุบันเนี่ยเราเชื่อว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเกิดจากไวรัสที่ชื่อว่า HPV ภาษาอังกฤษเรียกว่า Human Papilloma Virus นะครับหรือ HPV ไอ้คำว่าไวรัส HPV มันก็เหมือนไวรัสโควิดนี่แหละ นะครับแค่คำนี้ก่อนละกันซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็พยายามที่จะหาทางป้องกันในเรื่องของการเกิดไวรัสตัวนี้เหมือนของไวรัสโควิดคิดง่ายๆจะได้เข้าใจกันนะครับซึ่งก็ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่า มะเร็งปากมดลูกเนี่ยมันมีการศึกษาแล้วก็การดูแลกันมานานมากนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็พยายามที่จะหาดูว่าไวรัสตัว HPV เนี่ยมันทำให้เกิดมะเร็งได้ด้วยวิธีอะไรนะครับแล้วก็หาดูว่าไวรัสที่เป็น HPV เนี่ยมันมีกี่สายพันธุ์เหมือนตอนที่เราอยู่โควิดจำได้ไหมมันจะมีอัลฟาเบต้าแกมมาเดลต้า
หลายสายพันธุ์เลย
โอมิครอนอะไรเนาะ BA1 BA2 BA7 อะไรเงี้ยแต่ว่าตัว HPV เนี่ยมันจะเป็นตัวเลข2ตัวกันเรียกตัวเลข1ตัวเช่น HPV 16 กับ HPV 18 ซึ่ง2สายพันธุ์เนี่ยเป็น2สายพันธุ์ที่เขาเอามาทำวัคซีนในตัวตอนแรกๆเลยนะครับแล้วก็จะมี3
อืม
3 3 5 อะไรอย่างนี้ต่อเนื่องอีกอันนี้คือ ไวรัส HPV ที่ทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูกแล้วก็ไวรัส HPV เนี่ยนอกจากทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูกแล้วเนี่ยยังทำให้เกิดมะเร็งอื่นๆได้อีกเหมือนกันนะครับก็คือว่าโดยปกติไวรัส HPV เนี่ยมันมากับการที่เรียกว่าเป็นเรื่องของมีเพศสัมพันธ์โดยส่วนใหญ่มันก็จะมาตามพวกอวัยวะเพศนั่นแหละนะซึ่งก็นอกจากมะเร็งปากมดลูกแล้วก็ยังมีปากมดลูกคืออยู่ข้างในใช่ไหมครับก็ยังมีมะเร็งช่องคลอดของผู้หญิงได้อีก
อืม ใช่ อืม
ยังมีอะไรอีกด้วยไหมมีมะเร็งทางทวารหนัก ในคนที่ ร่วมเพศทางประตูหลัง
อ่า
แล้วก็เป็นในช่องปากกับลำคอได้อีกเหมือนกัน
อ๋อโอเค
นึกออกนะนึกภาพไฟนึกภาพออกนะซึ่งนอกจากเรื่องของมะเร็งแล้วเนี่ยตัว
นึกออกแล้วนึกออกแล้ว
HPV เนี่ยก็ยังทำให้เกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ก็คือเรื่องของหูดหงอนไก่
อืม อืม
ซึ่งก็จะแบ่งง่ายๆก็คือว่าภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่าความเสี่ยงต่ำ HPV ความเสี่ยงต่ำก็คือเกิดเรื่องของหูดหงอนไก่ซึ่งยังไม่เป็นมะเร็ง
ก็คือเป็นโรคติดต่อทางเพศเฉยๆอ๋อ
ก็คือเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ก็คือภาษาอังกฤษเรียก low risk หรือความเสี่ยงต่ำ
อืม
ก็จะเป็นเรื่องของตัว HPV เสี่ยงต่ำกับ HPV เสี่ยงสูงก็คือเป็นเสี่ยงเป็นมะเร็งนะครับจะได้ไม่งง
อืม แล้วถ้าการสมมติว่าการมีเพศสัมพันธ์อย่างเงี้ย แค่คู่นอนกับเราแล้ว ก็เป็นมะเร็งได้เหรอคะ
ก็จริงๆต้องตอบอย่างนี้คือว่าเราไม่รู้ว่าใครเนี่ยมีเชื้อไวรัสอะไรบ้างต้องตอบคำนี้ก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาการเกิดมะเร็งปากมดลูกเนี่ยถ้าเป็นสมัยตอนที่ผมเรียนเป็นนักศึกษาแพทย์เด็กๆนะครับก็จะบอกว่ามีหลายปัจจัยเช่นหนึ่งการที่
อืม อืม
โทษเรื่องแรกคือเรื่องของการมีคู่นอนเยอะก็คือว่ามี multi partner คือว่ามีเซ็กกับคนหลายคน
อืม
ไวรัสเนี้ย บางคนก็ติดไวรัสเบอร์16บางคนก็เบอร์18บางคนก็เบอร์33 35อะไรเงี้ยเพราะนั้นการที่มันติดกับหลายๆคนเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดได้
อืม
การใส่ถุงยางไม่ได้ป้องกันการติดไวรัสการใส่ถุงยางมันส่วนใหญ่ป้องกันพวกโรคเอดส์หรือว่าเรื่องท้อง
อืม
แต่เรื่องของไวรัสเนี่ยอาจจะไม่ได้ป้องกัน
อืม
นะครับอันนี้คืออันที่1 2ก็คือว่าการเกิดมะเร็งปากมดลูกเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็ บางทีเนี่ยเป็นเรื่องของการกระแทกที่บริเวณปากมดลูกนานๆเช่นส่วนใหญ่มันเกิดในพวกฝรั่งอะเนาะพวกคนดำหรือการใช้อุปกรณ์บางอย่างเข้าไปแล้วกระแทกโดนตรงบริเวณปากมดลูกซึ่งมันอยู่ข้างในลึกๆแล้วก็ข้อ3อาจจะเป็นเรื่องของการสูบบุหรี่ที่อาจจะทำให้เกิดขึ้นได้แต่ก็อธิบายไม่ได้เหมือนกันว่าสาเหตุจากอะไร
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อ หมอเราเองหรือว่าการแพทย์เราเองเนี่ยพยายามบอกว่าถ้าเราฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดตัวไวรัส HPV นี้ได้เนี่ย ก็น่าจะลดการเกิด มะเร็งปากมดลูกในผู้หญิง เพราะว่าฝ้ายรู้ไหมว่ามะเร็งปากมดลูกเนี่ย
อืม
ถือเป็นมะเร็งอันดับ2ของผู้หญิงในไทย อันดับ1คือมะเร็งเต้านม อันดับ2คือมะเร็งปากมดลูกซึ่งจริงๆต้องบอกทุกคนนะครับที่เคยมีญาติหรือคนรู้จักเป็นมะเร็งปากมดลูกเนี่ยผมบอกเลยว่าการเป็นมะเร็งปากมดลูกนี่มันทรมานนะส่วนใหญ่ทรมานนะแล้วก็บางคนรักษาด้วยการผ่าตัดได้บางคนรักษาด้วยการฝังแร่บางคนก็ฉายแสงนะครับซึ่งก็มีความทรมานซึ่งถ้าเกิดว่าเราป้องกันได้นะครับโดยการฉีดวัคซีนเนี่ยมันอาจจะป้องกันได้ 70-90% เลยนะในการเกิดวัคซีนในการเกิดมะเร็งนี้
อืม
เพราะนั้นก็เลยบอกว่าน่าฉีดไหมก็ต้องตอบว่ามันน่าฉีด
แล้วการฉีดวัคซีนนี่หายไหมคะ
การฉีดวัคซีนหายไหมต้องตอบว่าอย่างนี้ครับการฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นการป้องกัน
อ๋อ
ปัจจุบันเนี่ยการติดเชื้อไวรัส HPV เนี่ย เราไม่สามารถรักษาด้วยการกินยาได้
อืม
ถ้าเกิดว่าโควิดเราจะนึกออกว่ากินยาแพ็กโลวิดมอนนูฟาวิพิลาวีอะไรเงี้ยที่เคยได้ยินเนาะแต่ว่าการติดเชื้อ HPV เนี่ยยังไม่มีการรักษาโดยการกินยา นะครับส่วนใหญ่จะเป็นการ
อืม
ตรวจป้องกันนะครับ เช่นการตรวจแป๊บสเมียร์หรือว่าการที่ลดความเสี่ยงในการมีคู่นอนเยอะๆหรือว่าการฉีดวัคซีนในการป้องกัน
อืม อืม
คราวนี้เนี่ยในการฉีดวัคซีนในการป้องกันเนี่ยก็ต้องตอบว่าอันดับที่1คือเราเข้าใจเรื่องของการฉีดวัคซีนก่อนว่าวัคซีนเนี่ยมันควรที่จะฉีดในคนกลุ่มไหนบ้าง เดี๋ยวผมพูดโอเวอร์วิวให้ทุกคนฟังก่อนนะว่าวัคซีนเนี่ยด้วยความที่วัคซีนปัจจุบันของมะเร็งปากมดลูกเนี่ยมี3ผมเรียกว่า3ยี่ห้อละกันเนาะคือว่า3
อืม
generation ละกันพูดแบบวัคซีนโควิดจะได้เข้าใจวัคซีน มะเร็งปากมดลูกตัวแรกเนี่ยก็คือเป็นวัคซีนมะเร็งปากมดลูกที่ฉีดตัว high risk หรือว่าความเสี่ยงสูงที่เกิดมะเร็งเนี่ย2สายพันธุ์ก็คือตัวที่เป็น HPV 16 กับ HPV
อืม
18 ซึ่งอันนี้เนี่ยคำว่า 16 กับ 18 ก็คือเชื้อที่เกิดมะเร็งนะครับแล้วก็ตัวที่2ก็คือ4สายพันธุ์
อืม
ก็คือฉีด 16 18 ที่เป็นมะเร็งแล้วก็ฉีด 6 กับ 11 ที่เป็นหูดหงอนไก่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย2ชนิดก็ป้องกันมะเร็งได้นะครับ4ชนิดก็ป้องกันมะเร็งได้แต่ว่าตัว4ชนิดเนี่ยมันจะป้องกันเรื่องของหูดหงอนไก่ด้วย
อืม อืม
ต้องพูดคำนี้ก่อนซึ่ง2ชนิดเนี่ยมันก็ ไอ้2กับ4เนี่ยมันอยู่กับ เรามานานเป็น10 ปีแล้ว
อืม
จนกระทั่งเมื่อปี2ปีที่แล้วนะครับมันก็เพิ่งเข้ามาในไทยนะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวไอ้วัคซีนโควิดนี่แหละมาก่อนนิดนึงก็คือ9ชนิด ก็คือว่าเพิ่มตัว5ชนิดเพิ่มเข้าไปอีกเป็น2 4 9นะครับซึ่งไอ้5ชนิดที่เพิ่มเนี่ยเป็น5ชนิดที่เอาไว้ป้องกันมะเร็งล้วนๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความแตกต่างของ2 4 9ก็คือว่า2ชนิดกับ4ชนิดเนี่ยป้องกันมะเร็งได้ประมาณ 70% เพราะว่าไอ้เชื้อที่หามาคือ 70% ที่เกิดมะเร็งแต่ถ้าเกิด9ชนิดเนี่ยก็คือว่าป้องกันมะเร็งได้
อืม
90% โอ้เยอะนะเยอะนะเยอะไหม
โอ้ แล้วฝ้ายควรฉีดอันไหนอะ
ก็ต้องตอบอย่างนี้ก่อนว่าคือโดยปกติแล้วเนี่ย <coughs> ในคนที่ควรจะฉีดวัคซีนเรื่องของไอตัว HPV เราไม่ได้เรียกว่าวัคซีนมะเร็งปากมดลูกแล้วกันเราเรียกว่าวัคซีน HPV แล้วกันเนาะเพราะว่ามันป้องกันได้หลายๆอัน
อืม
อันที่หนึ่งเนี่ยในคำแนะนำอย่างเช่นอเมริกาหรืออังกฤษเองเนี่ยเราแนะนำให้ฉีดในคนที่ยังไม่เคยมีเซ็กเอาผมพูดง่ายๆก่อนแล้วกัน
อืม
ซึ่งโดยส่วนใหญ่คนที่ไม่เคยมีเซ็กเนี่ยก็เป็นเด็กอายุน้อยๆนะครับอย่างเช่นอเมริกาเนี่ยฉีดในเด็ก9ขวบหรืออังกฤษฉีดในเด็ก11ขวบ
ใช่ อืม
เมืองไทยเองเนี่ยตอนนี้เนี่ย ก่อนช่วงโควิดนะก่อนช่วงโควิดหรือว่าช่วงนี้ก็ตามเนี่ยเมืองไทยให้ฉีดในเด็กป .5 ทุกคน
ฉีดตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
ใช่ฉีดในเด็กป .5 ซึ่งตอนนี้ยังให้ฉีดในเด็กผู้หญิงอยู่เด็กป .5 น่าจะเป็นของสปสช.นะถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะให้ฉีดในเด็กป
อืม
.5 ผู้หญิงทุกคนนะครับก็คือว่าแล้วแต่คุณพ่อคุณแม่สนับสนุนนั่นแหละแต่ว่าบางปีก็2ชนิดบางปีก็4ชนิดนะครับยังไม่ได้มี9ชนิดให้ฉีดอันนี้ข้อที่1อันนี้ถ้าเกิดเลือกได้ก็ควรจะฉีดทุกคนเนาะผมว่าเพราะว่าตอนนี้การวิจัยงานวิจัยนะครับบอกว่า
อืม
มันฉีดแล้วเนี่ยจะป้องกันได้ประมาณ ใน 20 ปีนะตอนนี้คือเนื่องจากวัคซีนนี่มันมีมาประมาณเกือบ20 ปี ฉีดไปแล้วเนี่ย20 ปีเนี่ยมาตรวจภูมิคุ้มกันคือเหมือนตอนเราฉีดโควิดอ่ะไป
อืมอืม
เราก็อยากดูระดับภูมิคุ้มกันใช่ป่ะเขาบอกว่าในช่วงที่ฉีดไปแล้วประมาณ 20 ปีเนี่ยระดับเลเวลการภูมิคุ้มกันในเลือดของเราเนี่ยมนุษย์ของเราเนี่ยยังป้องกันตัว HPV ได้อยู่เพราะฉะนั้นฉีดปุ๊บเนี่ยคุ้มนะอยู่ได้ประมาณเกือบ20
อืม
ปีอันนี้เข้าใจข้อที่1ก่อนอันนี้ข้อที่2เนี่ย บางคนอย่างเช่นฝ้ายเองหรือผมเองเนาะที่เราอายุเยอะแล้วอ่ะมันมีก่อนมันไม่ทันแล้วถามว่าฉีดได้ไหมอย่างเช่นสมมติอย่างฝ้ายเองหรือผมเองเนี่ยที่เรามีแฟนเรามีแฟนนะครับหรือคนหลายๆคนที่มีคู่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นผมไม่ว่าจะเป็นฝ้ายผู้ชายผมเป็นผู้ชายหรือฝ้ายหรือว่า
อืม
หลายๆคนที่เป็น LGBTQ+ อะไรอย่างนี้ก็ตามนะครับผมใช้คำนี้เลยแล้วกันนะ
อ่ะ
ทุกคนสามารถรับการฉีดได้ถึงแม้ว่าเราบอกว่าเราเคยจะมีคู่นอนแล้วก็ตามอย่างเช่นฝ้ายเคยมีคู่นอน
อืม
ฝ้ายอาจจะไม่เคยติด HPV เลยก็ได้
ค่ะ
อันนี้ข้อที่1แต่ถ้าเกิดฝ้ายเคยติดแล้วฝ้ายเคยมีคู่นอน1คน
อืม
ฝ้ายอาจเคยติดเบอร์16มา ฝ้ายก็จะฉีดตัว9ชนิดเนี่ยฝ้ายก็จะป้องกัน18แล้วก็33 35 53อะไรอย่างนี้ได้อี
อืม
กหลายชนิดได้อีกคือประมาณอีก6ตัวซึ่งป้องกันได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามว่าควรฉีดไหมสำหรับผมก็คือว่า
อืม
ควรไม่ควรเนี่ยบางทีมันต้องพูดว่าความคุ้มค่าที่ฉีดเนี่ยมันฉีดแค่3เข็มแล้วก็มันป้องกันเรื่องของมะเร็งปากมดลูกได้
ก็อยู่ยาวถึง
อยู่ได้20 ปี
คุ้มนะคะ
คุ้ม
อืม
คราวนี้ก็จะมีอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือว่าหลายๆคนที่เคยได้รับการฉีดวัคซีนตัวนี้มาแล้วก่อนหน้านี้นะครับเช่นเคยฉีดตัว2ชนิดหรือ4ชนิดนะก็คนพวกนี้ก็เคยบางทีได้รับมาแล้วแล้วก็บอกว่าอุ้ยมีตัวใหม่มาคือ9ชนิดอยากฉีดได้อีกไหมเขาก็บอกว่าก็มีคำแนะนำว่าถ้าเกิดอยากฉีดก็ฉีดได้แต่ว่าการฉีดเนี่ยก็จะเพิ่มตัวที่มันเป็นไวรัสอีก5 สายพันธุ์
ห้าสามพัน
ที่ยังไม่ได้เคยได้รับมันก็จะป้องกันได้อีก5สายพันธุ์แต่ว่าควรใช่แต่ว่าก็ควรจะเว้นจากตัวเนี้ยมาสักประมาณปีหนึ่ง
อืม เข้าไปอีก อืม ก็คือฉีดเข็มที่สองไปแล้วแล้วก็ไปฉีดอีกเข็มหนึ่ง
ใช่ก็คือถ้าเกิดเราเคยฉีด2สายพันธุ์กับ4สายพันธุ์มาแล้วเนี่ยก็ควรจะเว้นสักปีหนึ่งแล้วค่อยฉีด9สายพันธุ์
อือฮึ อ๋อ
เพราะว่าจริงๆแล้วบางคนก็ไม่รู้เนาะว่ามี9สายพันธุ์บางคนก็รู้แค่ว่ามี2สายพันธุ์หรือ4สายพันธุ์แต่ว่าถ้าเกิดฉีด4สายพันธุ์กับ9สายพันธุ์เนี่ยป้องกันหูดหงอนไก่แน่นอนอันนี้
อืม อืม
100% แล้วก็ไม่มะเร็งค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าวัคซีน มะเร็งปากมดลูกคุ้มไหมผมก็ต้องตอบว่าก็คุ้มนะ
มันมีผลข้างเคียงอะไรไหมคะว่าก่อนฉีดวัคซีน
โอเค วัคซีนมะเร็งปากมดลูกเนี่ยคือโดยส่วนใหญ่ตอนนี้ที่เขาเก็บตัวเลขมานะครับเรื่อง
อืม
side effect โดยส่วนใหญ่จะเป็น side effect ที่เกิดขึ้นจากบริเวณที่ฉีดเหมือนตอนที่เราฉีดวัคซีนโควิดอ่ะมันก็จะปวดเจ็บบวมแดงอะไรเล็กๆน้อยๆได้นะครับแต่ว่า
อืม อืม
ผลข้างเคียงอื่นๆไม่มีเลยแทบจะไม่เกิดเลยอาจจะมีบางคนมีปวดหัวเล็กๆน้อยๆได้
อืม
แต่ว่า serious effect อย่างเหมือนวัคซีนโควิดไม่มี
แล้วถ้าฉีดไปเนี่ยแล้วก็คือเรามีเพศสัมพันธ์ได้ปกติ
อ๋อโอเคต้องบอกว่าอย่างนี้ <coughs> ถ้าเราฉีดไปแล้วเนี่ย
อืม
สิ่งหนึ่งที่ควรจะต้องระวังก็คือว่าถ้าฉีดไปปุ๊บ เข็มระหว่างเข็ม ที่ยังฉีดไม่ครบเช่นวันนี้ฝ้ายต้องฉีด3เข็มนะครับคือถามว่ามีเพศสัมพันธ์ได้ไหมคำตอบก็คือว่ามันยังมีเพศสัมพันธ์ได้แต่ว่ายังไม่ควรจะไปเปลี่ยนคู่อะไร
อืม ค่ะ อืม
กระทันหันทันทีทันใดนี่คือข้อที่1 เนาะตามศีลธรรมด้วยอันนี้ข้อที่1ข้อที่2คือระหว่างที่เข้าคอร์สฉีดวัคซีนอยู่
โอเค
ควรจะคุมกำเนิดให้ดี
หมายถึงกินยาหรือว่าห้ามมีเพศสัมพันธ์
มีเพศสัมพันธ์ได้แต่ว่าควรจะคุมกำเนิดให้ดี
อืม
วิธีการคุมกำเนิดเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันวันหลังเนาะว่ามีวิธีไหนนะซึ่งจริงๆแล้วเราก็โดยส่วนใหญ่ก็รู้อยู่แล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาเทียบให้ดูนะครับว่าวิธีไหนดีกว่าวิธีไหนยังไง
ได้
ในแต่ละคนเป็นยังไง มีอะไรจะถามอีก
ผู้ชายก็ฉีดได้ใช่ไหมคะ
ผู้ชายฉีดได้
อืม
ผู้ชายฉีดได้เพราะจริงๆแล้ว <coughs> ต้องตอบคำนี้ก่อนนะครับคือ ในผู้ชายหลายๆคนนะครับที่เป็น LGBTQ+ นะครับเราก็เจอในเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ หูดหงอนไก่นะครับหรือว่าในเรื่องของมะเร็งที่ทางทวารหนักหรือลำคอเนี่ยได้อยู่เหมือนกันนะครับซึ่งก็หลักการก็คือเหมือนกันก็คือเกิดจากตัวที่เป็นเชื้อ HPV นี่แหละครับโดยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตามอวัยวะเพศนะครับต้องตอบคำนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามีโอกาสเกิดไหมก็ตอบได้เลยว่ามีโอกาสเกิดได้เหมือนกันผู้ชายอยากฉีดไหมผมว่าก็
อืม
เท่ากับผู้หญิง
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วตัวเลขในการเกิดมะเร็งปากมดลูกเนี่ยมันยังไงก็ตามมันเยอะกว่าผู้ชายอยู่แล้วแต่ว่าก็ มันเริ่มมีรายงานมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคิดว่าคุ้มในการฉีดนะครับผมว่าความเสี่ยงก็น้อยนะครับก็ถือว่าเป็นการป้องกัน
อืม
เนาะแล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง
แล้ววัคซีนเนี่ยมีเยอะไหมคะหมอเพราะว่า คือเราสามารถไปฉีดได้เลยใช่ไหม
มาวัคซีน HPV เนี่ยก็มี หลายๆที่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีให้กันฉีดฟรี ฉีดฟรีมันมีเฉพาะเด็กป .5 อย่างเดียว เพราะนั้นก็สามารถปรึกษาตามโรงพยาบาล นะครับหลายๆที่ได้ในการขอรับการฉีดวัคซีนนี้นะ ก็วันนี้ก็ เคลียร์นะ
เคลียร์
แล้วตัดสินใจว่า
ไปฉีด
ไปฉีดแน่นอนโอเคนะครับผมก็ลูกผมก็เหมือนกันจริงๆลูกผมก็อายุตอนนี้3ขวบก็น่าจะประมาณขึ้นป
ต้องไปฉีด
.5 ก็สัก10ขวบ11 ขวบเนาะเดี๋ยวก็คงได้ฉีดเหมือนกันแหละนะครับก็ยังไงก็ตามฝากทุกๆคนด้วยนะครับในเรื่องของการฉีดวัคซีนเนาะจริงๆแล้วก็มีอีกหลายๆอย่างนะครับที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็จริงๆโดยปกติวัคซีนเนี่ยพวกนี้มันจะถูก
อืม
test มานาน มันจะถูก test เป็น5ปี10ปีอยู่แล้วก่อนที่จะมาฉีดแต่ว่าโควิดเนี่ยมันเป็นช่วงกระทันหันแล้วก็เร่งรีบนะครับที่มันเป็นอันตรายช่วงฉับพลันเนาะแต่ว่าในวัคซีนของ
อืม
HPV หรือว่าไวรัส HPV หรือว่าพวกป้องกันมะเร็งปากมดลูกเนี่ยถือว่า safe แล้วก็ปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับก็เชิญชวนทุกคนนะครับรับการฉีดวัคซีนได้เลยนะครับ